สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและคิดถึงทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานเช่นเคยครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม พ่อใหญ่ตุยสิพาพี่พาน้องมาต้มน้ำโอเลี้ยงสูตรทำกินทำขาย ไว้ แก้ฮ้อนหน้าบรรยากาศใกล้ๆสิฮอดสงกรานต์แล้วครับผม มาไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามีหยังแหน่ ครับผมพี่น้องครับผมก็บ่มีหยังหลายครับผมก็มีอยู่สองสามอย่างนะครับประมาณนี้แหละครับผม ครับ อย่างแรกครับผมพ่อใหญ่ตุยใส่น้ำตาลโลสองขีดเด้อพี่น้องครับผมแล้วก็อย่างที่สองพี่น้องครับผมผมเป็นผงกาแฟโบราณครับผม อ่าประมาณ สี่ สี่ร้อยกรัมครับผม นี่แหละครับผมบ่ได้โฆษณายี่ห้อเด้อพี่น้องครับผม นี่แหละครับแล้วตามมาด้วยน้ำเปล่าหกลิตรเด้อพี่น้องครับผมเฮาตั้ง ไฟ กะว่าให้น้ำเดือดเดือดก่อนครับผมเฮาจังสิมาได้มาลงมือ ทำกันเลยพี่น้องครับผม อ่าครับผมพี่น้องครับผม อ่าเมื่อน้ำเฮาเดือดได้ที่แล้วเด้อพี่น้องครับผมพ่อใหญ่ตุยก็สิได้นำเอากาแฟนี่ลงไปเลยครับผมเทลงไปเลย เดือดฮ้อนๆได้ที่แล้ว เดี๋ยวคนๆคนๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คนจักหน่อยเพราะมันเข้ากันกับน้ำเด้อพี่น้องครับผม ในเมื่อว่าเข้ากันกับน้ำเนาะพี่น้องครับต้องต้มต่อไปอีกประมาณสิบนาทีเด้อพี่น้อง ต้มต่อไปอีกจักหน่อยสิบนาทีครับผม เอายังสิได้ได้ยกออกมาได้เอาไปน้ำ ตัวนี้เอาไปกรองครับผม กรองผงกาแฟออก ครับผมพี่น้องครับผมอ่าพ่อใหญ่ตุ้ยได้ต้มไว้นี่ก็ ถึงประมาณสิบนาทีแล้วเด้อพี่น้องครับผมก็สิได้ไปทำการเอาไปกรองเด้อพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับผมที่นี่เขาก็สิได้เอาน้ำเอาผ้าขาวเด้อพี่น้องมากรองครับผมค่อยๆลิ้นลงเย็นลงพี่น้องครับผมห่อนแห้ง
ตกยาวลงกล
ขั้นตอนบ่ยากบ่ซ่าเด้พี่น้อง ง่ายๆครับผม มาเด้อมาเด้อมากินน้ำโอเลี้ยงน้ำพ่อใหญ่ตุ้ยมื้อนี่ ต้มไว้แต่กิน บรรยากาศ ใกล้ๆสงกรานต์แล้วพี่น้อง บรรยากาศร้อนแห้งแห้งพี่น้องครับผม เดี๋ยวนี้ เอาพี่น้องครับหลังจากกรองแล้วเด้อพี่พี่น้องก็สิเป็นแบบนี้ค่อยๆเอาสลับพี่แตะๆครับผมมันร้อนแห้งโพดผม ใส่มือเป่าบีบก็ร้อนแห้งครับผม อ่าเขาก็ค่อยๆคั่นออก พ่อใหญ่ตุ๋ยบ่ได้เอาถุงมือมาพี่น้องครับผม มาเด้อพี่น้องครับผมมากิน โอเลี้ยงเย็นๆน้ำพ่อใหญ่ตุ๋ยเด้อนี่ก็ครับประมาณนี้ครับผมกากมันนี่พี่น้องครับผมมีประโยชน์คือกันเด้เวลานั้นเขาเอาไปใส่ผสมน้ำครับผม เขาผสมน้ำเอากากเนี่ยกากกาแฟไปผสมน้ำแล้วก็เอาไปหดผักครับผมหดผักสิสามารถกันพวก พวกแมลงได้ครับผมพวกมดพวกแมงนี่แหละ ครับผม ครับผมพี่น้องครับผมเป็นนั้นว่าเสร็จวิธีการกรองเนาะ ที่นี่เขาจะได้มานำเอาน้ำตาลครับผมที่พ่อใหญ่ตุ๋ยเตรียมไว้นี่น้ำตาลทรายแดงเด้อพี่น้องครับผม เราก็ลงไปใส่ใส่ตอนที่เขายังห่อนๆอยู่เด้อพี่น้องครับผม เราก็คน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 ไปเรื่อยๆแล้วเขาเขาก็จะได้ทำการพักไว้พี่น้อง พักไว้ให้เขาเย็นแล้วเขาก็จังยังสิได้นำไปใส่โหลใส่หยังพี่น้องครับผม สูตรนี้เขาสิสามารถทำกินทำทำขายก็ได้พี่น้องเฮ็ดกินเองก็ได้เด้อพี่น้องครับผม มาเด้อกินแนวเย็นๆน้ำพ่อใหญ่ตุ๋ยพี่น้องครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ทำงานร้อนๆตากแดดก็มากินน้ำพ่อใหญ่ตุ๋ยเด้อ เย็นๆพี่น้องครับผม เอาเมื่อ เขาค้นให้น้ำตาลละลายแล้วพ่อใหญ่ตุ๋ยก็สิได้ทำการพักไว้เด้อพี่น้องครับผมกะว่าให้รอให้เขาเย็นก่อนเราจังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับผมนี่เด้อพี่น้องครับผมพ่อใหญ่ตุ๋ยก็ได้ทำการเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับผมเทใส่โหลนี่เตรียมพร้อมที่จะเอาไปขายน้ำเด้อพี่น้องครับผม อันนี้พ่อใหญ่ตุ๋ยเอาไปขายน้ำถ้าหากพี่น้อง อ่าที่เฮ็ดกินหรือเฮ็ดหยังเนี่ยไปเทใส่ขวด เทใส่เทใส่ขวดไว้แล้วเวลานั้นเขาก็ไปแช่ตู้เย็นครับผมก็สิอยู่ได้ก็ประมาณสองอาทิตย์เด้อพี่น้องครับผม ก็เย็นๆมาพี่น้องครับผมมามามาเข้ามามากินเย็นๆน้ำพ่อใหญ่ตุ๋ยครับผมเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ๋ยลองก่อนเด้อ น้ำแข็ง เรียบร้อยครับผม มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำเย็นๆน้ำพ่อใหญ่ตุ๋ยเด้อ สูตรโอเลี้ยงครับผม ทำกินทำขายได้เด้อพี่น้องครับผมมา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 พี่น้องครับผม อ่าดื่มพี่น้องก็นั่นก็เอานมเอาหยังใส่น้ำก็ได้เด้อพี่น้องครับผมแล้วแต่พี่น้องจะแจ้งเลยรสชาติเดี๋ยวพี่ ไอ้พ่อใหญ่ตุ๋ยขอตัวชิมก่อนเด้อพี่น้องครับผม อืม เย็นสดชื่นพี่น้องครับผม สดชื่น แล้วก็จะมีขม น้อยๆ แล้วก็หวานตามครับผมกลมกล่อมได้รสชาติกลมกล่อมเลยพี่น้องครับผม อ่าเดี๋ยวอีกจะคำก่อนมันแซ่บ อืม ยำก้อนน้ำแข็งพร้อมพี่น้อง ได้อรรถรส ครับผมพี่น้องครับผม อ่าสำหรับคลิปคลิปนี้มุเมนูนี้พี่น้องครับผม กับพ่อเนี่ยตุยกับมีสำนีเด้อพี่น้องครับผมก็ อาเทียพี่น้องอยากเอาไปกินแก้แดดแก้วแก้วฮ้อนกะ กะเอามาเฮ็ดคือจังพ่อเนี่ยตุยไปแต่กินน้ำเด้อพี่น้องครับผมอ่า สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายก็มีแค่นี้พี่น้องครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพ่อเนี่ยตุย สิมีหยังมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกอะจังคอยก็ติดตามเบิ่ง คลิปต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้พ่อใหญ่ตุยก็ขอตัวขออนุญาต อ่าลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ